مشرقة بالضياء.
مدينتي شارقة مشرقة بالضياء، مفعمة أرجاؤها بنكهة الأتقياء.
تزرع فينا مثلا بها معاني الإباء، أنعم بها من وطن لا يعرف الكبرياء.
مشرقة بالضياء.
مدينتي فاضلة
ذو الفضل قد شادها، شامخة تسمع أقصى الأرض إنشادها، مشرقة بالضياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
صدق الله العظيم.
ความหมายตามนัยยะแห่งพระพจนะที่ได้ประกาศมานั้น เป็นพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้าให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชี้แจงข้อห้ามและข้อปฏิบัติสำคัญต่างๆสำหรับผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์ ได้แก่ ต้องไม่เคารพบูชาหรือภักดีสิ่งใดอื่นจากพระองค์หรือเท่าเทียมพระองค์ ต้องปฏิบัติตนด้วยความเคารพนับถือกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ห้ามฆ่าลูกของตนเอง ซึ่งความหมายในปัจจุบันนี้รวมถึงการทำแท้งเพราะกลัวความยากจน กลัวว่าจะไม่มีฐานะเพียงพอที่จะเลี้ยงได้ เพราะพระผู้เป็นเจ้าทรงยืนยันว่าพระองค์เป็นพระผู้ประทานปัจจัยเลี้ยงชีพแก่มนุษย์ทุกคน และโดยเฉพาะสำหรับทารกที่เกิดใหม่ด้วย ห้ามมีส่วนเกี่ยวข้อง โดยให้หลีกห่างจากกิจการลามกอนาจารทุกประเภท แม้แต่สื่อที่จะนำไปถึงสิ่งลามกอนาจารเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นไปโดยเปิดเผย เช่น การค้าหรือเผยแพร่สื่อลามก การค้าประเวณีเป็นต้น และที่ซ่อนเร้น เช่น ลักลอบละเมิดประเวณีเป็นต้น ห้ามฆ่าชีวิตใดที่พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงอนุญาต เช่น ล่าสัตว์เพื่อความสนุกสนาน แต่อนุญาต ให้ทำได้ถ้าเพื่อความยุติธรรม เช่น ในกรณีคำพิพากษาของศาลให้ประหารชีวิต เป็นต้น พระผู้เป็นเจ้าทรงย้ำท้ายพระบัญญัตินี้ว่า มนุษย์จะเข้าใจลึกซึ้งถึงเหตุผลที่ได้ทรงบัญญัติไว้เหล่านี้ หากได้ใช้สติปัญญาไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน
รายการโลกมุสลิมสนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง โรงเรียนบางอ้อศึกษา โรงเรียนพาณิชยการบางอ้อ มูลนิธิดำรงผล ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้ โรงแรมมุสลิมระดับสี่ดาวในย่านบางลำพู
ก็มีนักวิชาการหลายท่านครับอาจารย์บอกว่าความจริงมันไม่ใช่เรื่องของโลกร้อน
ครับ
แต่มันเป็นเรื่องของอุณหภูมิบนผิวโลก หรืออุณหภูมิบนผิวน้ำที่ร้อนขึ้น
ครับ
จนกระทั่งเกิดปัญหาต่างๆนี่จริงไหมครับอาจารย์ครับ
คือสาเหตุเนี่ยนะครับ มันมีมลภาวะ
ครับ
ที่เราพ่นออกไปจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยนะเป็นพวกแก๊สพวกอะไรเนี่ยนะมันลอยขึ้นบนฟ้าแล้วก็เป็นเพดาน
ครับ
ทีนี้เมื่อเป็นเพดานปั๊บนี่ความร้อนจากโลกที่มีอยู่เนี่ยนะปกติมันจะระบายออกไปแล้วก็หายสูญไปในอวกาศ
ครับ
แต่พอไปกระทบตรงนั้นมันสะท้อนกลับมา
ครับ
เปรียบเทียบเหมือนกับเราต้มน้ำในหม้อเนี่ยนะพอมันเดือดขึ้นมาเนี่ยแต่จะปล่อยให้ไอ้น้ำเนี่ยมันหายไปแล้วก็เอาฝาครอบไปปิดซะ
ครับ ครับ
ความร้อนก็จะย้อนมากลับมาสู่โลกก็โลกก็จะเพิ่มอุณหภูมิมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันซึ่งขณะนี้เนี่ย มันเพิ่มมากพอ มากซะจนทำให้น้ำแข็ง บนขั้วโลกเหนือนี่นะครับซึ่งมีโอ้โหใหญ่โตมโหฬารนี่ละลายออกมา
ครับ ครับ
ละลายออกมาเรื่อยๆแล้วก็ทำให้น้ำทะเลนี่เพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็อุณหภูมิจากน้ำทะเลก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน
ครับ
นะก็มีผลทำให้กระแสน้ำอะไรต่ออะไรเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วก็ระบบนิเวศวิทยาบนพื้นโลกบนบนผิวโลกนี่นะครับก็เปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
ไปก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆนานาซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็พูดมาโดยตลอดว่าจะเกิดปัญหาอะไรบ้างต่อไปข้างหน้านะครับปัจจุบันนี้ก็เกิดแล้วนะครับแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยนะครับอีกสิบปียี่สิบปีเนี่ยความรุนแรงมันจะทวีขึ้นมากเรื่อยๆนะฮะครับ
กรณีภูเขาไฟ
ครับ
ที่มีการคุกันขึ้นมาปะทุขึ้นมาหรือว่าแผ่นดินไหวหรือเกิดสึนามิเนี่ย มีส่วนมาจากเหตุการณ์เหล่านี้ไหมครับ
ก็ก็มีส่วนครับคือปกติสิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้วแต่เนื่องจากอุณหภูมิของโลกเปลี่ยนแปลงเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับทำให้แผ่นดินไหวเนี่ยเพิ่มความถี่มากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็รุนแรงมากขึ้นนะครับ
ครับ
กระโชกกระชากมากขึ้นลมพายุอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะทวีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับต่อไปในอนาคตเพราะการเพิ่มของอุณหภูมินี่แหละนะครับอันนี้ก็นักวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันนะครับด้วยข้อมูลที่ชัดเจนนะเพราะนั้นครับ
ครับ แต่ฟังจากที่อาจารย์พูดแล้วเนี่ยครับมันไม่ใช่ภัยธรรมชาตินี่ครับ มัน
คือ
ถ้าอาจารย์บอกว่ามันจากโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
จากรถยนต์จากจักรยานยนต์จาก
ครับ
เครื่องปรับอากาศที่ปล่อยความร้อนออกไปในอากาศทั้งหมดเนี่ยมันก็มาจากมนุษย์เป็นผู้ก่อไหมครับ
มนุษย์เป็นผู้ก่อทั้งสิ้นแหละครับแต่ว่าเปลี่ยนแปลงนี่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเรื่องของธรรมชาตินะเนื่องจากมนุษย์ได้สร้างขึ้นมา
ครับ
สร้างเงื่อนไขขึ้นมาทำให้ธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงนะครับสาเหตุแท้ๆเนี่ยมาจากมนุษย์
ครับ
การทำลายป่าอะไรต่ออะไรนี่ก็มีส่วนทำให้โลกร้อนมากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็การสร้างโรงงานโดยไม่คำนึงถึงว่า ควรจะพอไหนไอ้พอดีขนาดไหนนี่ไม่คำนึงถึงนะครับเริ่มสร้างแข่งขันกันไปประเทศอุตสาหกรรมและประเทศที่ไม่อุตสาหกรรมทั้งหลายก็สร้างกันมากมายนะครับพวกเครื่องยนต์เครื่องจักรอะไรต่ออะไรก็พ่นแก๊สขึ้นไป
ครับ
นะครับในห้วงอวกาศมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้แหละคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาทีนี้กฎธรรมชาติมันมีอยู่แล้วพอเราสร้างเงื่อนไขขึ้นมานี่กฎธรรมชาติก็เล่นตามกฎของธรรมชาตินะนะอืม
ทีนี้ผมทราบมาว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยนอกจาก วิทยาศาสตร์จะเตือนแล้ว
ครับ
นานาชาติก็มีการประชุมกันตั้งหลายครั้ง
ก็มีประชุมหลายครั้งนะครับครั้งแรกก็ที่โตเกียวนะ
ครับ
ครั้งหลังสุดรู้สึกว่าจะเป็นที่บาหลี
ครับ
ก็มีนักวิทยาศาสตร์เข้าประชุมหลายร้อยคนนะครับแล้วก็ผมติดใจอยู่คำหนึ่งประธานที่ประชุมก็บอกว่า เวลาวิทยาศาสตร์พูดขอให้เชื่อเถอะ นะครับ
ครับ
ขอให้เชื่อเวลาวิทยาศาสตร์พูด ซึ่งหมายความว่าคนไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าเป็นเรื่องซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นนะแต่นักวิทยาศาสตร์ที่เขาคาดคะเนจากข้อมูลที่มีอยู่ในขณะนี้ว่าอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้ามันจะเกิดอะไรบ้างนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็การคาดคะเนของเขาค่อนข้างจะแน่นอนเพราะว่าเขาพิจารณาตามข้อมูลฐานข้อมูลที่มีอยู่นี่นะครับก็มีการ พยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและก็คงไม่ผิดมาก
ครับ
นะครับ
นอกจากที่นักวิทยาศาสตร์เตือนแล้วเนี่ย ยังมีที่ไหนที่เตือนไว้อีกบ้างครับ
ศาสนา
ครับ
ศาสนานี่นะครับเตือนในเรื่องนี้ ค่อนข้างจะเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนาอิสลามนี่นะครับ
ครับ
ในคัมภีร์อัลกุรอานนี่นะครับคัมภีร์ซึ่งมีมาตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้วนี่นะครับ
ครับ
มีการเตือนในเรื่องนี้อย่างชัดเจน ก็สิ่งที่คัมภีร์ได้ ระบุอย่างชัดเจนหลายแห่งในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยนะ
ครับ
ว่าวันหนึ่งเนี่ยโลกจะถึงกาลประวัติศาสตร์ สิ้นสุดของโลก
ครับ
ไอ้ตรงนี้นักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อนะครับ
ครับ
ถ้าเราถามนักวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์หรือสาขาดาราศาสตร์ฟิสิกส์เนี่ยต่างก็ลงมตินะครับ เป็นเอกฉันท์ว่าโลกจะต้องสิ้นสุดแน่นอนถึงกาลประวัติศาสตร์แน่นอนมันไม่ใช่สิ่งที่ถาวรแต่จะเกิดเมื่อไหร่ในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ก็เห็นมีข่าว
ครับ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 
ทำนายกันออกมาบ่อยๆว่าจะเป็นเมื่อนั้นเมื่อนี้นะครับ
ครับครับเขาวิทยาศาสตร์พูดได้แค่นี้แต่ในคัมภีร์อัลกุรอานของศาสนาอิสลามได้พูดรายละเอียดต่างๆเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
ว่าจะเกิดขึ้นในลักษณะไหนแล้วก็มีคำเตือนต่างๆก่อนที่จะถึงวันสิ้นโลกเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะมีสัญญาณบอกเหตุเยอะแยะมากมายสัญญาณในทางสังคมในทางการเมืองในทางเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับและพฤติกรรมของมนุษย์อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยศาสนาอิสลามจะบอกค่อนข้างจะละเอียด
ครับ
แล้วก็ไอ้ไอ้ส่วนไอ้สังคมการเมืองเราไม่พูดถึงนะ
ครับ
แต่ที่เกี่ยวกับโลกร้อนนี่นะครับภาวะของโลกซึ่งเหมือนกับวิทยาศาสตร์พูดในปัจจุบันนี้อัลกุรอานได้พูดมาก่อนแล้วเยอะแยะมากมายซึ่งน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ
ครับ รายการโทรทัศน์โลกมุสลิมร่วมกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จัดทำโครงการเสียงสารติเพื่อให้บริการบนโทรศัพท์มือถือของคุณแล้ววันนี้ ให้บริการข่าวสารจากโลกมุสลิมผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ภาษาไทยทุกวัน เนื้อหาสาระของข่าวมีทั้งเวลาละหมาดของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันต่อไป ข่าวผู้เสียชีวิตหรือการละหมาดญะนาซะห์ ข่าวสถานการณ์สำคัญในรอบวัน ข่าวบริการประชาสัมพันธ์งานกุศล สมัครได้ที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ค่าบริการ ยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ทดลองใช้ฟรี สิบห้า วัน
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต รับรองจะติดใจ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่าค่ะ เพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหารและโภชนาการตามหลักการอิสลามและเช่นเคยนะคะ แพทย์ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ท่านเป็นแพทย์เฉพาะทางทางด้านภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล วิทยาลัยกรุงเทพมหานคร แล้วก็ท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินกันดา ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะประเด็นในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันมะกอกอะค่ะ ของถ้าพูดถึงก็ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงอะนะคะ แต่เขาบอกว่ามันมีประโยชน์หลายอย่าง แล้วก็อยากจะเรียนถามคุณหมอว่าน้ำมันมะกอกที่ดีที่สุดเนี่ยเป็นน้ำมันมะกอกชนิดไหนอะคะ
คือน้ำมันมะกอกที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ที่เขาขายอยู่ตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยเราจะเห็นมีสองสี
ค่ะ
คือสีเขียว
เขียวเข้ม
กับสีเหลืองค่ะ สีเขียวเข้ม ซึ่งเราถ้าไปอ่านดูที่ที่ข้างขวดเนี่ย เขาก็จะบอกวิธีการสกัดมาไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ย มันจะเป็นชนิดเข้มข้นที่เขาสกัดมาจากตัวเมล็ดของของนะของมะกอกอะนะคะ
ค่ะ
สกัดมาทั้งเนื้อทั้งเมล็ดเลย แต่ว่าพอหลังจากนั้นก็คงจะต้องเจือจางลงไปอะนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เพราะว่ามันมันจะความเข้มข้นมันจะน้อยลง เพราะนั้นชนิดสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นชนิดที่เขาเรียกว่าเวอร์จิน
ค่ะ
คือมีความบริสุทธิ์มากกว่า แล้วก็คุณค่าทางอาหารก็จะสูงมากกว่าค่ะ
แล้วชนิดชนิดอย่างนั้นรู้สึกว่าเขาจะนำมาทำน้ำสลัดหรือว่าใช้ไม่ได้ใช้ปรุงอาหารหรือเปล่าคะ
ค่ะ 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 คือน้ำมันมะกอกเนี่ยเราต้องต้องยอมรับว่ามันเป็นน้ำมันชนิดดีนะคะ ในกระบวนน้ำมันทั้งหมดเนี่ยนะคะ เพราะว่าน้ำมันที่เอาเรามาใช้ในการทอดอาหารเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันชนิดอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัว น้ำมันมะกอกอยู่จะจัดอยู่ในชนิดไม่อิ่มตัว ชนิดเอ่อเป็นเอ่อมีโมโนเขาเรียกอะไรกลุ่มโมโนก็คือมีตำแหน่งเดียวนะคะเป็นเอ่อหลายไม่ใช่หลายตำแหน่งแบบน้ำพวกน้ำมันทานตะวัน
ค่ะ
น้ำมันคำฝอย น้ำมันพวกนี้มันจะเป็นน้ำมันชนิดไม่อิ่มตัวชนิดมีหลายตำแหน่ง แต่ว่าของน้ำมันมะกอกเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำมันตำแหน่งเดียวหรือว่าเป็นโมโน เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นมันมีความมันมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาถูกความร้อนสูงเนี่ยมันจะไม่ไม่เปลี่ยนเป็น น้ำมันชนิดทรานที่ว่าน้ำมันชนิดทรานนี่ก็คือหมายถึงว่าเวลามันถูกความร้อนสูงเนี่ยมันจะกลายเป็นอนุมูลอิสระได้ซึ่งตรงนี้เป็นสารก่อมะเร็ง
อ๋อค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำมันมะกอกเนี่ยมันมีข้อดีตรงนี้ถึงแม้ว่าจะมีราคาแพงนะคะแต่ว่าจะไม่ค่อยเปลี่ยนเป็นอนุมูลอิสระ
กรณีคนไข้ของคุณหมอที่เป็นโรคหัวใจหรือว่าโรคอะไรบ้างคะที่ถ้าได้ทานน้ำมันมะกอกแล้วจะช่วยได้อะค่ะ
ค่ะ คือคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยก็จะแนะนำค่ะเพราะว่าตัว น้ำมันมะกอกเนี่ยสามารถที่จะลดไขมันชนิด แอล ดี แอล ชนิดคอเลสเตอรอลแล้วก็ชนิดไตรกลีเซอไรด์ได้ เพราะฉะนั้นเราทราบว่าปัญหาของคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยก็คือว่าเขามีไขมันเกินใช่ไหมคะโดยเฉพาะไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยสูงเพราะฉะนั้นถ้าเขารับรับประทานน้ำมันมะกอกเป็นประจำเนี่ย
ค่ะ
ไขมันชนิดนี้มันก็จะลดลง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาของ โรคหัวใจอยู่เนี่ยนะคะถ้ารับประทานน้ำมันมะกอกได้เนี่ย ความเสี่ยงก็จะน้อยลงอย่างยกตัวอย่างอย่างคนกรีกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พวกชาวกรีกเนี่ยเขาพบว่าเป็นโรคเอ่อเขาเรียกโรคหลอดเลือดโคโรนารีหรือว่าหลอดเลือดหัวใจอุดตันเนี่ยน้อยพบน้อยมากเลยแล้วเขาไปทำวิจัยแล้วเนี่ยพบว่าคนชาวกรีกเนี่ย รับประทานน้ำมันมะกอกกันเป็นประจำ
ค่ะ
ใช่
ขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนคุณหมอด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะช่วงต่อไปเราไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งแล้วเราไปเข้าสู่ช่วงของครัวฮาลาลกันค่ะ
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ท่านผู้ชมคะช่วงครัวฮาลาลวันนี้นะคะเป็นอาหารเหนือเหมือนเดิมอะค่ะเพราะว่าเรายังคงอยู่ที่ร้านข้าวซอยเมืองทองค่ะแต่วันนี้เป็นอาหารพื้นเมืองของทางเหนือ ซึ่งเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปพบกับคุณมาเรียมนะคะเสมสมบูรณ์ซึ่งเป็น แม่ครัวแล้วก็เจ้าของร้านในวันนี้ด้วยค่ะ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นะคะ
นะคะ วันนี้เป็นน้ำเงี้ยวค่ะ
เป็น
หรือคนเหนือเขาจะเรียกว่าขนมเส้นขนมจีนเขาจะขนมเส้นนะคะ
คนเหนือเขาจะเรียก อ่า เส้นนะคะเขาบอกว่าอาหารแต่ละภาคหรือแต่ละชนิดเนี่ยจะเป็นจุดบ่งบอกถึงที่มาที่ไปอันนี้ก็เหมือนกันมันมีที่มาเท่าที่ทราบมาก็คือท่านผู้ชมครับมาจากสมัยบรรพบุรุษนะคะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นอาหารที่เขาเอาดอกงิ้วนะคะมาผสมผสานกัน
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คนโบราณเขาทำกันอย่างนั้นแล้วก็ถ่ายทอดมาสู่รุ่นสู่รุ่นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าส่วนผสมของเขามีอะไรและเป็นพิเศษอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะส่วนผสมของเขานะคะก็มีหอมแดงนะคะเอาหอมแดงแล้วก็รากผักชีนะคะรากผักชีกระเทียมนิดหน่อยนะคะแล้วก็พริก
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ เป็นพริก
พริกขี้หนูป่นนะคะถั่วเน่าแผ่น
ถั่วเน่าแผ่นนี่
ถั่วเน่าแผ่นนะคะอันนี้
คนกรุงเทพหรือว่าคนทั่วไปต้องทานกะปิกันแต่คนทางเหนือเนี่ยจะเอาตัวนี้แทน อ่ะเต้าเจี้ยวนี่มีมีขายอยู่ทั่วไปอยู่แล้วนะคะ
ถ้ามีทั่วไปค่ะเอ่อดอกงิ้วนี่อันนี้ดอกงิ้วอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะต้องบอกเขาว่าเอาดอกงิ้วแห้งแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็จะมีไก่นะคะวันนี้เราทำน้ำเงี้ยวไก่นะคะแล้วก็สำคัญก็คือขนมจีนหรือขนมเส้นของเราขาดไม่ได้ก็คือซอสนะคะเกลือ
ค่ะ
แล้วก็น้ำมันนะคะ เริ่มจากใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะนิดหน่อยค่ะไม่ต้องเยอะ
ค่ะ
หอมแดงนะคะเราเอาไปปั่นนะคะหอมแดง
ค่ะ อันนี้เราปั่นหมดเลยนะคะ
ชาทุกอย่างปั่นหมดเลยนะคะแล้วก็รากผักชีกระเทียมนิดหน่อยนะคะ
อ่า ค่ะ เติมนิดนึง
นิดนึงให้มีความเผ็ดค่ะ
อันนี้ก็คือที่สำคัญ
ค่ะถั่วเน่า เต้าเจี้ยวอะค่ะ
พี่น้องมุสลิมเนี่ยถ้าไปเจอร้านที่ไม่มุสลิมเนี่ยเขาจะหมูล้วนเลยจะหมูเยอะมากเลยแต่นี่
ส่วนใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ
จะเป็นใช่ค่ะ เพราะลูกค้าที่ร้านก็จะมาแบบว่าน้ำเงี้ยวหมูค่ะไม่ใช่ค่ะขอโทษนะคะไม่ใช่นะคะเป็นมุสลิมค่ะค่ะ
จะเป็นอาหารเหนือจะเป็นอาหารเหนือ
ดอกงิ้วก่อนนะคะ
อ่าใส่ดอกงิ้วไป
ใส่ดอกงิ้ว ขาดไม่ได้คือมะเขือเทศ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวเป็นทางเหนือเนี่ยคนไทยถ้าทุกภาคก็รู้จักแล้วก็ทานกันได้เป็นส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นน้ำ
น้ำธรรมดาค่ะ
น้ำธรรมดาที่สะอาดนะคะ
ค่ะ นิดนึงเพิ่มความหอม ตามด้วยเกลือเล็กน้อย เพราะว่านี่จะเคี่ยวนานมากกว่ามันจะ
ใช้เวลาเคี่ยวจนเปื่อยแล้วก็
กว่าดอกกว่าดอกจะเปื่อยอย่างนี้นะคะ มันร้อนนะ
ทานอาหารให้อร่อยคุณมาเรียม แม่ค้าเนี่ยจะรู้เลยว่าแม่บ้านแม่ครัวเนี่ยจะรู้เลยว่าต้องร้อนร้อนนะคะนอกจากวัตถุดิบดีแล้วต้องร้อนร้อนเนี่ย
อันนี้คือกระเทียมเจียวนะคะ
ค่ะ ค่ะเราจะทานกับเครื่องเคียงนะคะยกตัวอย่างวันนี้เราก็จะมี
ผักค่ะถั่วงอกกับกะหล่ำปลีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เครื่องเคียงก็คือผักกาดดองนะคะจากด้านนู้นนะคะผักกาดดอง
ผักกาดดองด้วยเนี่ยค่ะ
ก็คือมะนาวค่ะใส่มะนาวเพื่อความเปรี้ยวนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
ออกมาแล้วเราก็จะชิมแล้วนะคะ
โอเคนะคะ ค่ะ
ขึ้นไปเลยค่ะขึ้นไปแบบเหมือนเครื่องเทศแต่ไม่ใช่
อ่า
ซึ่งหอมเป็นเสน่ห์ของเขาเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ทราบมาว่าทางร้านมีอาหารเด่นหลายหลายหลายรายการอยู่นะคะ
ค่ะ ก็ ถ้าอยากทานน้ำเงี้ยวนะคะสูตรดั้งเดิมจริงๆก็ต้องเชิญที่ร้านข้าวซอยเมืองทองนะคะยังมีก๋วยเตี๋ยวแห้งเนื้อแดงนะคะข้าวซอย
ค่ะ
แล้วก็ข้าวหมกนะคะเอ่อถ้าอยากทานแบบพวกเอ่อมัตตบะโรตีก็จะมีนะคะโรตีจะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็มัตตบะเนี่ยมีเกือบทุกวันค่ะ นะคะ
แล้วก็ของที่ระลึกก็มีหลายอย่างถ้าสนใจนะคะหรือว่าอยากทานอะไรก็อาจจะโทรเข้ามาก่อนตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอยู่ไม่ไกลเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ไกลอยู่ตรง
ก็อยู่ตรงพัฒนาการนะคะเลยโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการมานิดนึงนะคะแล้วก็เลยมาตรงเอ่อ มันจะมีโครงการอยู่หลายโครงการแต่อันนี้เป็นโครงการสองนะคะเมืองทองสองโครงการสองค่ะ
ค่ะ
ซอยหกสิบเอ็ด
หาไม่ยากค่ะท่านผู้ชมนะคะโทรมาก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีจุดเด่นคือมีรถสามล้อถีบอะค่ะบริการพี่น้องในหมู่บ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากมีรถมอเตอร์ไซค์แต่สามล้อถีบจะเด่นกว่ามั้งคะ
ใช่ค่ะเพราะที่นี่คนที่นี่ชอบนั่งสำล้อ
ทางรายการนะคะมีผลิตภัณฑ์มาฝากนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองให้กับ
ค่ะ
ทางร้านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะช่วงครัวฮาลาลอริยาแล้วก็คุณมาเรียมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะ
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวใช้ถั่วอะไรก ถั่วแผ่นเน่า ขอถั่วตัด ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองหนึ่งชุดค่ะ
ไม่มีขอบเขตของพระเจ้า
คือเราเชื่อว่าความรู้ของพระผู้เป็นเจ้านี่เป็นความรู้ที่แน่นอนนะฮะมั่นคงและก็ แม่นยำ
ครับ
ทีนี้ถ้าความรู้ทางวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสิ่งที่แท้จริงมันจะต้องยืนยันสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าได้พูดแล้ว
และไอ้ตัวขิงเองเนี่ยเขายังบอกว่ามันมันเหมือนยาละลายริ่มเลือด คือมาต้มน้ำขิงกันทานเนี่ยก็จะได้ประโยชน์เท่ากับใช้ยาละลายริ่มเลือด
ท่านผู้ชมค่ะน้ำพริกอ่องเนี่ยมันก็เป็นอาหารที่มาของทางล้านนาเขาก็คือทางเหนือนะคะเป็นที่รู้จักกันหน้าตาของเขาก็น่ารับประทานอย่างที่บอกแล้วก็มันคล้ายๆกับน้ำพริกหนุ่มอะค่ะท่านผู้ชมนะคะ
อ่า คล้าย